สวัสดีค่ะ
เอา เปิดกล้องก่อนหนูโอเค
นอเนยเปิดวิดีโอได้ไหมนอเนย
โอ้ย พี่สู้อยู่ในนี้ไหมอัดวิดีโอให้หน่อย
<laughs>
เอาไปแค่
พี่
อ่าใคร
เสียงพอ
ตู่อัดวิดีโอให้เนยหน่อยลูก
แค่เสียงพอหน้าผมยุ่งไม่ไหวเออ
ไม่ได้เนยต้องเปิดกล้อง
ตาย ผมหนูยุ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรน่ารัก
<laughs> สวยแล้วน่ารักแล้วน่ารักในแบบที่เป็นเราลูก
เร็วๆเมื่อกี้พี่ออกเห็นนิดนึงก็น่ารักแล้วลูกเร็วค่ะ
เอ้ย
เร็วน่ารักเนี่ย
โอเคนี่ไงไม่เห็นลุงเลย
เออเดี๋ยวนะ
โอ้
เนยเนยเนยใช้นอนเนยในในทวิตเตอร์ด้วยปะ
มือสั่น ใช่ค่ะ
อืมก็ว่าอยู่คุ้นๆเคยเห็น
ที่พี่บุญเพิ่งรีไป
อ่า
หนูทวิตจีบพี่เป็นทุกวันเลยพี่บุญ
น้องเนยอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่อยุธยาค่ะ
อ๋ออุ้ยน้ำท่วมหรือเปล่า
อยุธยาน้ำท่วมไหมลูกที่บ้าน
แถวบ้านหนูไม่ท่วมค่ะ
อ๋อ
อ่าโชคดี
โอเค
นะอ่ะพี่ให้คุยกันเลยอาจากสามสิบวินาทีเริ่ม
เออ
เออ
เอาเร็วจะจีบอะไรจีบมา
พี่อะไรจะคุยกันเลย ไม่หนูไม่ได้จะจีบพี่หนูจะจีบพี่เปรม
อ้าวเดี๋ยวทุบนะ
อุ๊ย
อยุธยาก็ไม่ไกลนะรู้ยังอ่ะ
พี่ถ้าพี่บุญไม่ ถ้าพี่บุญไม่เปิดตัวสักทีคือหนูจีบแล้วนะพี่เปรมอะ
<laughs>
หนูทวิตถึงพี่เปรมทุกวันเลยแท็กด้วย
อ่าอันไหน อ๋อ อ่ะมีอะไรจะฝากบอกเปรมไหมมา
โอ้ยไม่มี โอ้ยจะตายแล้วมือสั่น
<laughs>
แค่พี่เปรมกับพี่บุญมารีทวิตหนูก็แบบไม่ไหวแล้ว
เออ
ดีใจแล้วเนาะอืม
อื ม
คือแบบวันนั้นหนูหนูน่ะ ขิงเพื่อนแบบทั้งวันน่ะ
<laughs> ยังเรียนอยู่หรือเปล่ายังเรียนอยู่หรือเปล่า
ขิงเพื่อนทั้งวันแบบ เรียนไม่ได้เรียน เรียนค่ะแต่ยังไม่เปิดเรียน
อ๋อตั้งใจเรียนเข้าใจไหม
เรียนออนไลน์ที่บ้าน งานงานทั้งสองอาทิตย์เพิ่งทำไปหน้าเดียวจะส่งแล้ว
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะทุจะโดนทุบละ
สู้ๆนะคะ
ตั้งใจเรียน
เรื่องที่พี่บุญ
ขาดเธอตั้งเธอสู้
โอเค เนยหมดเวลาแล้ว
บ๊ายบาย
เนยมีอะไรอยากบอกพี่บุญไหม
ๆอ่ะ อ่ะอ่ะ
ถ้าไม่เปิดตัวสักทีหนูจะจีบพี่เปียมหนูขอขอไม่ได้หนูก็จีบ
โอเค แล้วมีอะไรอยากบอกพี่อ่องไหม
พี่อ๋องน่ารักมากค่ะชอบชอบความ
พี่อ่องสวยไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่อ่องสวยไหม
ชอบความชม สุ สวยค่ะ
เลิศเนยเราคบกันได้เราเป็นเพื่อนสนิทกันได้ถ้าพูดแบบนี้โอเค
<laughs>
bye bye นะเนยดูแลตัวเองนะคะ
ขอบคุณนะเนย ดูแลตัวเองค่ะ
bye bye สวัสดีจ้า